สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ มุมตรงนี้อะคุณทุกคนคะ มุมสงบตรงนี้เป็นชนบทในเมืองของเรานั่นเองนะคะเป็นสถานที่ที่เขามาจูงหมาออกกำลังกายแล้วก็มาวิ่งจ็อกกิ้งมุมตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะมีหัวข้อวันนี้นะก็มี FC ท่านหนึ่งนะนี่เป็นหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับสาวๆต้องฟังนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมุ่งเน้นหาสามีชาวต่างชาติรวยอย่างเดียวนะ คอมเมนต์อันเนี้ยน่าจะมีประโยชน์นะให้เราได้หยุดคิดนิดนึงนะก็ FC ท่านนี้นะก็บอกว่าให้เราทำคลิป ให้รู้ว่าผู้หญิงไทยรวยหรือจน ดูอย่างไรนะ ผู้ชายไทยและก็ ผู้ชายไทยและเทศจะได้เลือกคนไม่มาเป็นภาระอ้าวนี่ เอาละสินะถ้าผู้ชายคนหนึ่งคิดอย่างนี้หมายถึงเขาเป็นตัวแทนใน 1,000 คนที่มีความคิดว่าเอ๊ะเราจะดูผู้หญิงรวย ผู้หญิงรวยที่เป็นฝรั่งและเป็นคนไทยดูอย่างไรเนาะเผื่อเป็นทางเลือกที่เขาจะได้ไม่เอาผู้หญิงมาเป็นภาระอันนี้คุณต้องหยุดคิดนิดนึงว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็ต้องเป็นฝ่ายล่าแล้วก็ฝ่ายเลือกนะไม่ว่าจะเป็นสาวไทยและสาวในต่างแดนนะตอนนี้ผู้ชายเขาก็มีความคิดว่าจะต้องดูอย่างไรบอกตรงๆเลยนะ ดูยากแต่ว่ามันก็มีวิธีสังเกตเนาะในคลิปที่เราได้แชร์ไปแล้วอันนั้นก็จะเป็นแบบส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถรู้ได้นะก็คือก็ต้องเอาตัวเราเองอะไปอยู่ที่ประเทศนั้นๆหรือถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็อาจจะดูยากหน่อยเพราะว่าผู้หญิงส่วนมากเขาก็จะชอบแบบว่าแต่งตัวสวยแต่งตัวดีใส่แบรนด์เนมหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราก็จะดูยากแต่ถ้าคุณมาในต่างประเทศนี่คุณอาจจะดูง่าย หรืออาจจะยากกว่านั้นเพราะเขาไม่ค่อยแต่งตัวเยอะเนาะคุณจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อคุณอาจจะต้องเรียกว่าไปดูบ้านของเขาไปดูสถานที่ทำงานจริงๆของเขาว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไรอันนี้ก็ช่วยคุณได้ในระดับหนึ่งอันนี้ก็ต้องเตือนสาวๆแล้วนะว่าคุณจะหาแฟนชาวต่างชาติก็ยากมากแล้ว แล้วถ้าคุณจะหาแฟนชาวไทยตอนนี้มีผู้ชายหนึ่งคนมาคิดแบบนี้ก็หมายถึงหนึ่งคนเป็นตัวแทนของ 1,000 คนที่เขาจะหาผู้หญิงที่ไม่เป็นภาระนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่มันจะหายากขนาดนั้นเลยไหมเรามาอยู่มุมตรงนี้ก็ยังมีคนมาเดิน <laughs> แถวนี้นะมุมสงบ นะคะ ตอนนี้บรรยากาศดีด้วยเราก็เลยได้โอกาสมาตอบคำถามให้กับ FC ท่านนี้เนาะ ก็ ยากค่ะจะดูยังไงนี่ยากเราจะต้องไปเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขาอันนั้นเราจะรู้จริงค่ะเพราะว่าสมัยนี้โลกโซเชียล ผู้ชายหล่อผู้หญิงสวยก็มันไม่เป็นความจริงนะมันก็ ดูยากมากเพราะฉะนั้นคุณจะไปดูว่าเขารวยหรือจนเนี่ยอันนี้ก็ยากขึ้นไปอีกเนาะแต่ว่าลักษณะของคนที่รวยจริงๆมันก็จะมี ลักษณะที่ สังเกตง่ายๆเนาะ ก็คือคนที่อาจจะรวยหรือคนที่มีแนวโน้มว่าจะรวยอ่ะเขาก็จะมี คนรวยจริงๆอ่ะเขาก็จะมีคุณสมบัติพิเศษนะคุณ นะคะก็คือหนึ่งเขาจะมีความ เรียกว่ารับผิดชอบ เขาจะมีความรับผิดชอบคุณลองสังเกตแล้วถ้าคุณไปคบด้วยอ่ะ รวยจริงหรือรวยปลอมอ่ะถ้าคนเขามีความรับผิดชอบก็คือว่า อะไรที่เขาทำเนี่ยเขาต้องไปตามรับผิดชอบหนี้สิน หรือลูกที่เขาทำให้เกิดนี่เขาก็ต้องไปรับผิดชอบ นะคะเขาไม่แบบว่าทิ้งภาระไว้ให้คนอื่นรับผิดชอบอันนี้คือถ้าคนรวยจริงเขาก็จะ มีนิสัยแบบนี้นะคะอันนี้ก็ เรียกว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ดูยากอันที่สองเขาจะเป็นคนที่มีวินัยเนาะ มีวินัยนี่ก็คือการตรงต่อเวลาและการแบบ เรียกว่าพูดอะไรไว้ก็มาทำตามคำพูด นะคะ ไปเข้างานกี่โมงก็ต้องแบบว่าตรงเวลามีวินัย นะคะมีความรับผิดชอบมีวินัย แล้วก็อันที่สามเนี่ยคนที่เขารวยจริงเขาจะมีความคิดที่เป็นบวก นะคะความคิดที่เป็นบวกนี่คือ มันจะต้องอิงกับความเป็นจริงด้วยแล้วก็ความที่มันเป็นไปได้ไม่ใช่คิดบวกแบบโอ้ฉันจะเป็น เรียกว่าอะไรซินเดอเรลล่าคือคุณต้องดูความจริงด้วยคิดบวกต้องบวกกับความเป็นจริง และความเป็นไปได้ด้วยนะอันนี้ก็เรียกว่าคุณสมบัติของคนรวยเนาะ ให้เราพูดหัวข้อนี้ก็ยากนะเพราะเราไม่เคยรวยเนาะ แต่เราก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ได้เยอะที่สุดเนาะให้ได้แบบ มาลองคิดกันดูนะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้เราก็ ต้องเลือกเราไม่ได้เป็นผู้ล่าเราต้องมีคนมาล่าเราเราคิดว่าเราเป็นคนเก่งมันจะมีคนเก่งกว่าเราเสมอจำไว้นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างไม่ว่าเราจะมาอยู่ในชนบทแบบเนี้ย เราจะมาแบบไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันมีเยอะคุณไม่ต้องไป ถามใครก็ได้คุณอยากรู้อะไรคุณก็ หรือว่าพิมพ์เข้าไปดูนะคะอันนี้ก็คือ เท่าที่เราไปเรียกว่าไป สอดส่องข้อมูลมาให้เนาะก็จะมีแบบ อย่างนี้แล้วก็จะมี ข้อต่อไปก็คือเขาจะต้องมีความแบบ ชัดเจน นะคะ คือชัดเจนตัดสินใจเด็ดขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วคนที่รวยจริงเขาจะมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเขาไม่แบบ น้ำเต็มแก้วหรืออะไรเขาไม่เป็นแบบนั้นนะ เขาจะเรียนรู้หาสิ่งใหม่ๆมาใส่ สมองเนาะ เนาะคนที่ เรียกว่ารวยจริงอ่ะเขาจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนาะเพราะว่าเขาจะไม่หยุดอยู่กับที่เทคโนโลยีมันก็ก้าวล้ำสมัยเพราะฉะนั้นเขารวยแล้วเขาก็จะต้อง พัฒนาแล้วก็เรียกว่าอะไรนะปรับปรุงแล้วก็เขาก็จะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะก็เป็นการเรียนรู้เราก็เหมือนกันไม่ว่าเราจะอยู่ชนบทแบบนี้ก็ไม่ได้มาอยู่แบบโง่ๆไม่รู้เรื่องราวเราก็ต้องแบบไปเผือกเรื่องชาวบ้านอุ้ยเอาที่มันมีประโยชน์สำหรับเรานะเรื่องอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เราก็อย่าไปเสียเวลาเลยคนที่นี่เวลานี่สำคัญที่สุดเขาจะไม่ให้เขาเสียเวลาแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวอย่า ได้ไปขโมยเวลาของเขานะมันมีค่ายิ่งกว่าทองก็ว่าได้นะจะบอกให้ นะคะแล้วก็ สังเกตยังไงว่าเขารวย คนรวยเขาจะทุ่มเทอย่างชาญฉลาดอันนี้ก็มาถึงหัวข้อนี้แล้ว คนรวยเขาจะทุ่มเทอย่างชาญฉลาดก็คือถ้าเขาจะมีเมียนะคนรวยนะ เขาจะเลือกแบบ เขาจะโง่ไหมจะมีแบบ อยู่ดีๆเอาเรามาแล้วก็จะให้เงินเราเลี้ยงเราอย่างดีแบบ มันมีไหมในโลกนี้มันก็มีนะแต่ว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขแต่เราไม่รู้หรอกคนที่รวยจริงอ่ะก่อนที่เขาจะรวยแบบนี้เขาอาจจะ เจออะไรมาบ้างเนาะเขาก็อาจจะ ไม่ได้มาพูดทั้งหมดเนาะบางครั้งมันเป็นสิ่งที่น่าอายสำหรับผู้หญิงเขาก็จะไม่บอกหมดหรอก เราก็เห็นแต่เขา เรียกว่าอะไรนะ present ความร่ำรวยเราก็อยากรวยแบบเหมือนคนนั้นคนนี้แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นอย่างแน่นอนเนาะ แต่ว่าถามว่ามีไหมก็มีนะอาจจะ ยากอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยของคนรวยถ้าเราดูเขาไม่ออกเราก็ลองเข้าไปสัมผัสนะเขาก็จะมีลักษณะประมาณแบบนี้เนาะ แล้วคนรวยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ากล้าคิดกล้าทำในสิ่งใหม่ๆ ที่คนอื่นไม่กล้าทำเขาจะสามารถแหวกได้ สิ่งเดิมๆเขาจะไม่ทำแน่นอนนะ เขาจะต้องลองสิ่งใหม่ๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีทุน เขาจะต้องทำสิ่งใหม่ๆเขาไม่อยู่อะไรแบบเดิมๆนะเหมือนเราแบบสเปคเราเดิมๆเราก็ต้องเปลี่ยน นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ คุณจะช่วยดูได้ว่าไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะรวยเขาจะมีนิสัยประมาณแบบนี้เนาะ พูดยาก นะคะมันรู้หน้าไม่รู้ใจเนาะเราก็พูดเท่าที่เรา <laughs> ความรู้เท่าที่เราสามารถบอกคุณได้ก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ แล้วเขาก็จะเรียกว่าอะไรนะ คนรวยเนี่ย เขาจะไม่โดดเดี่ยวนะเขาเวลาเขาทำงานเขาจะทำเป็นทีมคุณสังเกตไหมล่ะใครแบบมารวยเดี่ยวไม่มีนะเขาจะเป็นทีมเป็นเส้นเป็นสายเขาจะสามารถเรียกว่า ดูแลคนแล้วก็ เขาจะไม่ทำเองนะเขาเป็นทีมคนรวยจริงเนี่ยเขาจะไม่มาทำงานทำความสะอาดถ้าใครได้สามีรวยเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องทำงานอะไรเลย เพราะว่าอะไรเอ้า ได้สามีรวยจริงเนี่ย เอานี่แบบรวยจริง ๆ เลยนะหนึ่งเขาจะไม่ให้คุณทำงานอะไรแน่นอนเขาจะไม่ให้ทำหรอก แต่ว่าเราต้องรู้ด้วยว่าเราไปแล้วเราช่วยอะไรเขาได้บ้าง ถ้าเขาไม่ให้ทำงาน เขาจะไม่ให้คุณมาทำความสะอาดหรอกเขาจะไม่ให้คุณมา เรียกว่ามาตัดหญ้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการเสียเวลาเขาจะต้องเอาความสุข เวลาตรงนั้นไป แสวงหาความสุขเนาะเขาจะไม่มาทำอะไรแบบยิบยิบย่อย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 แล้วเขาให้เงินแล้วเขาจะไม่มาบ่นหรือแบบโอ้มารู้สึกเสียดายมาแบบโอ้ยเงินต้องคนรวยจริงเขาไม่ทำคือเขาให้แล้วเขาให้เลยให้ด้วยความสบายใจคือแบบเอาไปเถอะเธอจะไปทำอะไรก็ไปทำนะนี่คือลักษณะของคนที่รวยนิสัยของเขานะ แต่ว่าให้เราสังเกตการแต่งตัวหรือดูจากหน้าตาเราบอกตรงๆว่าเราบอกไม่ได้ว่ารวยจริงหรือรวยปลอมเนาะอันนี้ก็เป็นคำตอบของเรานะสำหรับ FC หนุ่มที่มาถามนะว่าจะดูผู้หญิงรวย ผู้หญิงไทยผู้หญิงฝรั่งรวยยังไงว่า จะได้ไม่ไปแต่งงานกับเขาแล้วเป็นภาระอันนี้แล้วถ้าคุณ ดูตรงนี้ก่อน ถ้าคุณมาเริ่มต้นจากรวยหรือจนแล้วคุณไปลงท้ายด้วยความรักก็น่าจะอยู่กันยากเนาะแต่ถ้าคุณดูแล้วก็รักเขาด้วยความรัก มันน่าจะ เรียกว่ามันน่าจะไปได้ดีกว่านี้นะ เพราะว่าเราจะมีการพัฒนากันพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคนที่จะรวยในอนาคตก็คือคนที่ชอบทำสิ่งใหม่ ๆ แล้วก็มีความรับผิดชอบมีความรับผิดชอบมีวินัย แล้วก็มีความชัดเจน แล้วก็มีการตัดสินใจการรู้ อย่างชาญฉลาดการเลือกอย่างชาญฉลาด แล้วก็ทุ่มเทกับงานเนาะแล้วก็กล้าทำ สิ่งใหม่ ๆ นะคะ ก็ทำงานเป็นทีมด้วยอันนี้ก็เป็นหนึ่ง คุณสมบัติ ของคนรวยจริง ๆ เขาจะประมาณแบบนี้นะโอ้ยพูดยากให้คนจนมาพูดถึงคุณสมบัติคนรวย นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแต่เราเนี่ยก็มาเรียกว่ามาพูดเพื่อที่จะ ให้ประโยชน์หรือบางคนอาจจะถึงบางอ้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช้ประกอบในการตัดสินใจ ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับ ใครๆหลาย ๆ คนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะวันนี้มาพูดตรงนี้สักหนึ่งคลิปก็ให้ดูบรรยากาศตอนนี้อู้แดดไปไหนไม่รู้นะตรงนี้สวยมากๆเลยนะนี่เป็นชนบทในเมืองของเรานะคุณ นี่พูดสิ่งดีๆ แล้วก็ให้ชมดอกไม้สวยๆด้วยเราจะได้แบบ มีความสดชื่นเนาะก่อนจะไปหาสามีหาผู้หญิงรวยผู้ชายรวยเนี่ยมาดูธรรมชาติแล้วก็อยู่กับความเป็นจริงนะเราอย่าเพ้อฝันให้มันเยอะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงก็ใช่อยู่ แต่ว่า มันต้องอยู่กับความเป็นจริงด้วยตรงนี้เราก็อยากให้เห็นมุมตรงนี้ก็มันจะเป็นแบบ ยาวๆแบบนี้แล้วก็จะมีดอกไม้แบบนี้นะคะ ก็ส่งความสุขให้กับทุกๆ คนด้วยดอกไม้นี่ก็เป็นดอกแอปเปิลนะคุณ อันนี้ความสุขเล็กๆของผู้หญิงไทยในชนบทเยอรมันนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ส่งดอกไม้ให้แล้วนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะ แล้วใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถซื้อสติกเกอร์ส่งให้เราได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการที่เราจะเรียกว่าพัฒนาช่องให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะ Tschüss.